คุณเคยฝันไหม ฝันว่าตัวเองกำลังบิน ฝันว่าคนที่จากเราไปกลับมายืนอยู่ตรงหน้า หรือฝันว่าคุณกำลังหนีอะไรบางอย่างโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วพอตื่นขึ้นมา คุณกลับจำมันได้ชัดเจน ราวกับมันเคยเกิดขึ้นจริง แต่ไม่นาน ความฝันนั้นก็เริ่มเลือนหายไป เหมือนทรายที่ไหลผ่านง่ามนิ้วมือ คืนนี้ผมอยากพาคุณดำดิ่งลงไปในโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่มีอยู่จริงในหัวของเราทุกคน แต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่หมด โลกของความฝัน เมื่อคุณหลับตาลง ร่างกายค่อยๆ ดิ่งเข้าสู่ภาวะหลับลึก หัวใจเต้นช้าลง กล้ามเนื้อคลายตัว แต่สิ่งหนึ่งที่กลับไม่เคยหยุดทำงานเลยคือ สมอง ใช่ครับ สมองของคุณยังยุ่งอยู่กับการปลุกปั้นเรื่องราวในความมืด ภาพต่างๆที่ผุดขึ้นมา ความทรงจำเก่าๆ เสียงคนที่คุณไม่ได้ยินมานาน ความรู้สึกที่ซ่อนลึกอยู่ในหัวใจ มันคือวัตถุดิบที่สมองหยิบขึ้นมาปรุงเป็นความฝัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าช่วงเวลาที่เราฝันมากที่สุดคือช่วง REMsleep ย่อมาจาก Rapid Eye Movement ช่วงที่ลูกตาของเรากระตุกไปมาใต้เปลือกตาปิดสนิท เหมือนกำลังเฝ้ามองเรื่องราวดราม่าที่เปิดฉายอยู่ในโรงหนังส่วนตัวของเราเอง และที่น่าสนใจคือ คลื่นสมองของเราตอน REMsleep ทำงานรุนแรงพอๆกับตอนตื่นด้วยซ้ำ ร่างกายหลับ แต่สมองกำลังใช้พลังทั้งหมดเพื่อฉายความฝันให้เราได้ชม แต่คำถามคือทำไมเราต้องฝันด้วย เกิดมาทำไมต้องมีภาพเหล่านี้ผ่านเข้ามาในหัวระหว่างหลับ มันมีประโยชน์อะไรกับร่างกายหรือกับจิตใจเรา มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจมากครับ ทฤษฎีแรก ความฝันคือการจัดระเบียบความทรงจำ สมองของเราต้องรับข้อมูลมหาศาลในแต่ละวัน ตั้งแต่เรื่องยิ่งใหญ่จนถึงเรื่องเล็กน้อยจนน่าขำ มันต้องคัดแยกว่าอันไหนควรเก็บ อันไหนควรลบทิ้ง นักวิทยาศาสตร์บอกว่า สมองใช้ความฝันเป็นเหมือนเครื่องมือทำความสะอาด จดจำสิ่งสำคัญ และลบฝ่ายที่ไม่ต้องการออก ภาพแปลก ๆ ที่คุณเห็นอาจเป็นผลมาจากการที่สมองกำลังย้ายไฟล์ข้อมูลภายในห้องเก็บความทรงจำ ทฤษฎีที่ สอง ความฝันช่วยเยียวยาอารมณ์ เมื่อคุณเสียใจ กลัว ผิดหวังหรือกังวล ความฝันคือที่ที่สมองจะดึงปมเหล่านี้ขึ้นมาคลาย เหมือนเป็นห้องปรึกษาส่วนตัว ที่จิตใจพยายามบำบัดตัวเองให้ดีขึ้น เคยไหม คุณร้องไห้ก่อนนอน แล้วตื่นมาพร้อมความรู้สึกที่โล่งขึ้น นั่นแหละ สมองของคุณกำลังช่วยคุณซ่อมแซมอารมณ์อยู่ ทฤษฎีที่ สาม ความฝันคือสนามซ้อมเพื่อความอยู่รอด ย้อนกลับไปหลายหมื่นปีก่อน มนุษย์ต้องต่อสู้กับสัตว์นักล่า ต้องเอาตัวรอด นักจิตวิทยาบางคนเชื่อว่าความฝันคือแผนการฝึกสมอง ให้พร้อมรับมืออันตรายจริง ๆ ฝันว่ากำลังโดนไล่ล่า สมองกำลังซ้อมให้คุณหนีให้ไวที่สุด ฝันว่าตกจากที่สูง สมองกำลังซ้อมให้คุณระวังขอบผาในโลกจริง มันเป็นวิวัฒนาการที่สืบทอดกันมา เพื่อให้มนุษย์อยู่รอดได้จนถึงวันนี้ แล้วฝันประหลาดประหลาดที่เราเจอบ่อยคืออะไร ทำไมอยู่ดีๆ เราถึง บินได้ คุยกับสัตว์ เดินในที่ที่ไม่รู้จัก หรืออยู่กับคนที่หายไปนานแล้ว นักประสาทวิทยาอธิบายว่าขณะฝัน เหตุผลถูกปิดเสียง แต่อารมณ์และจินตนาการกลับทำงานสูงสุด และความทรงจำเก่าๆ จะถูกนำมารวมกับความรู้สึกปัจจุบัน สร้างเรื่องราวที่สมองอยากสื่อบางอย่างกับเรา เหมือนหัวใจที่อยากพูดอะไร แต่ทำได้แค่ในฝัน ถ้างั้นลางบอกเหตุจากฝันเป็นจริงได้ไหม นี่คือประเด็นที่ทางวิทยาศาสตร์และความเชื่อยังถกเถียงกันอยู่ เพราะหลายครั้งความฝันเหมือนกับเตือนเรา หรือเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์จริง นักวิทยาศาสตร์มองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลจากการที่สมองประมวลผลข้อมูลที่เรามองข้ามในชีวิตประจำวัน แล้วเอามาฉายให้เราเห็นเป็นสัญญาณล่วงหน้า แต่ในอีกมุมหนึ่ง ความฝันอาจมีพื้นที่ของความลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง แล้วคุณรู้ไหมว่า เราฝันทุกคืน แม้คุณจะจำไม่ได้เลยก็ตาม นักวิทยาศาสตร์พบว่าภายในคืนเดียวมนุษย์สามารถฝันได้ตั้งแต่ สี่ถึงหก ครั้ง แต่เราจำได้เพียง หนึ่งถึงสอง ความฝันเท่านั้น และมักจะจำได้ก็ต่อเมื่อเราตื่นระหว่างหรือหลังช่วง REMsleep ทันที นั่นหมายความว่าทุกคืนมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น แล้วหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ คุณอาจได้เจอคนที่คุณคิดถึง ได้หัวเราะ มีความสุข หรือเจอสิ่งที่น่ากลัวจนเหงื่อตก เพราะความฝันคือพื้นที่ที่เหตุผลไม่ใช่กฎหลัก อารมณ์ต่างหากที่เป็นผู้กำกับเรื่องราว บางครั้งความฝันอาจคือสัญญาณจากหัวใจ ว่าเรายังมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้รับคำตอบ และนี่คือประโยคที่ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับ ถึงเราจะลืมความฝัน แต่ความฝันไม่เคยลืมเรา มันยังคงทำงานเพื่อเราทุกคืน เพื่อให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมจิตใจที่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมสมองที่จัดระเบียบมากขึ้น และพร้อมใช้ชีวิตในวันใหม่ได้อย่างดีที่สุด คืนนี้ก่อนคุณปิดตาลง ผมอยากให้คุณลองทักทายโลกแห่งความฝันดูสักหน่อย ให้มันรู้ว่าคุณพร้อมแล้ว ที่จะออกเดินทางสู่โรงภาพยนตร์ลับในหัวของคุณเอง ขอให้คุณหลับฝันดี และหวังว่าความฝันคืนนี้จะช่วยให้หัวใจคุณปลอดโปร่งขึ้นอีกนิด แล้วพบกัน ในโลกของความฝัน สนับสนุนช่องได้ด้วยการสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าหน้าช่อง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า